สวัสดีครับ FC มื้อนี้ก็มาพบกันในวันที่ 24 พฤศจิกายน 2567 ครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ผมก็สินำหลักสิบบนมา FC ได้รับชมครับเนาะ สำหรับงวดที่ผ่านมาสูตรเก่าที่ลงในงวดที่ผ่านมาสามสูตรนะครับเนาะก็หลุดทั้งสามสูตรเลย วันนี้เรามาตามสูตรใหม่ แต่ว่าก็เป็นสูตรเก่าที่พักงานเอาไว้สองสูตรแล้วก็ที่มีสูตรใหม่อีกหนึ่งสูตรมาชนกัน ก็สิเป็นสามสูตรในงวดนี้ สามสูตรที่คือเก่านะครับเนาะ ก่อนไปรับชมก็ขอฝากคำเตือนก่อนครับเนาะ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น หลังจากฝากคำเตือนแล้วเฮาก็สิมาเบิ่งสูตรแรก สูตรแรกเป็นสูตรที่ ผมเคยนำลงแล้ว แต่ว่างวดแรกเขาบ่เดินนะครับเนาะงวดแรกเขาบ่เดินนะครับ เขาไป งวดแรกเขาเดินขออภัยสิ งวดแรกเขาก็เดิน แต่ว่า ผมสูตรนี้ผมคิดว่างวดที่ออก 44นะครับเนาะเขาก็ติดเลขดับ นะครับเขาติดเลขดับนะครับเนาะ คิดว่าเขา บ่ชนเด่น คาดว่าเขาน่าจะบ่มาเขาก็มานะครับเนาะเขาก็มาแล้วก็ งวดที่ผ่านมาก็บ่ได้นำลงนะครับเนาะบ่ได้นำลงนะครับ บ่ได้นำลง แต่ว่าสูตรเขาเดินดีอยู่นะครับ ห้อยที่ผมเอาลงงวดที่ออก044นะครับเนาะแล้วก็งวดที่ผ่านมากับ ก็เริ่มมาลงอีกนะครับเนาะเริ่มมาลงอีกนี่ครับ แต่ว่างวดนี้ผมก็ไปหาคนเบิ่งแล้ว นี่ครับเขาเดินต่อ เขาเดินสองงวดซ้อนเลยนะครับเนาะนี่ครับเดินสองงวดซ้อนเลย สำหรับงวดนี้ ผมก็สีนำลง ให้ FC รับชมไปเลยนะครับเนาะสำหรับสูตรนี้ นี่ครับ งวดแรกออก044สีนำลงนะครับเนาะนี่ครับ ก็มาที่ตำแหน่งหลักสิบเลยก็หลักหน่วยนำแต่ว่า มันเป็นสูตรหลักสิบครับเนาะนี่ครับก็มาที่ตำแหน่งหลักสิบแล้วก็ งวดต่อมางวดล่าสุด ที่ออก221นะครับเนาะ หลักสิบบนก็คือเลข2นะครับเนาะ สูตรนี้ก็เดินต่อมาอีกนี่ครับ มาที่เลข2นะครับเนาะนี่ครับก็ผ่านเท่ากับว่าเขาผ่าน สองงวดเลยนี่ครับ วันนี้เขามาตามเบิ่งนะครับเนาะว่าเขาจะเดินต่ออีกหรือไม่นี่ครับ นี่ครับ เขาเดินสองงวดนะครับเนาะที่ งวดนี้ นำลง นี่ครับ ได้สองงวดนะครับเนาะเขาเดินต่อได้สองงวดนี่ครับเขาเดินสองงวดที่นำลง งวดที่14นี่ครับ งวดที่13ในงวดที่14นำลงสถิติ12งวดครับเนาะ12งวดงวดที่13เขาเดินมาสองงวดนี่ครับงวดนี้เขามาเบิ่งว่าที่ได้ตัวใดครับเนาะ วิธีคำนวณวิธีคำนวณมาเบิ่ง สำหรับสูตรนี้ วิธีคำนวณสูตรนี้เขาสิใส่ หลักแสนของรางวัลที่หนึ่ง บวก หลักพันของรางวัลที่หนึ่งแล้วก็บวกหลักสิบของรางวัลที่หนึ่งบวกหลักหน่วย ของรางวัลที่หนึ่งครับ เอามาเบิ่ง ว่างวดนี้จะได้ตัวใดครับเนาะ แสน และพันก็คือ7แล้วก็10กับหน่วย ก็คือ2กับ1ครับ1 7 2 1 1 7 2 1นี่ครับตามตำแหน่งนะครับเนาะตามตำแหน่ง มาบวกเบิ่งกันเลยว่าจะได้ตัวใด ความน่าจะเป็นงวดนี้นะครับเนาะจะหมายเห็นอีกหรือไม่1บวก7เป็น8 8บวก2เป็น10 10บวก1เป็น11ได้1วันนี้ได้11ได้เลข1เป็นตัวแรกเลข1ตัวนี้มีค่า x ครับมีค่า x ตัวแรกต้องบวก2แล้วก็นับเรียงไปเลย4ตัว จะได้คือกันกับงวดนี้นะครับเนาะ1บวก2 1บวก2เป็น3จะได้3 4 5และ6นะครับ การเดินของตัวเลขกำลังอยู่แถวแถวกลางนี่นะเนาะแถวแถวกลางกลาง เหมือนกับจะเดินแบบเฉียงเฉียงนะเนาะ งวดนี้ ถ้าเดินต่อที่เป็นงวดที่15เอา FC ครับ จะเดินต่อไหม ครับจะเดินต่อหรือไม่ ตามนี้เลยนะครับเนาะเขาเดินมาสองงวดแล้วนี่ครับ งวดที่แล้วก็บ่ได้นำลงนะครับเนาะบ่ได้นำลง ครับแต่ว่างวดก่อนได้นำลงอยู่งวด ที่ผ่านมาผมว่ามันบ่ชน นะครับเนาะมันไม่ชนเลขเด่นนะครับเนาะ เลขเด่นก็หลุดเบิดทุกสูตรเลยเพราะว่าเลขเด่นบ่มีเลข2เลยงวดที่ผ่านมานะครับเนาะ ผมก็เลยบ่ได้นำลงงวดนี้ เอามาตามเบิ่งนี่ครับเขาเดิน2งวดแล้วนะครับ งวดนี้ได้1 3 4 5 6ครับจะเดินต่อหรือไม่ เดี๋ยวเรามาเบิ่งสูตรที่สอง เป็นสูตรเก่าที่เคยนำลงคือกัน เป็นสูตรนะครับ เป็นสูตรเก่าแต่อยู่หน้ากระดาษแผ่นนี้นะครับเนาะ นี่ครับ เป็นสูตรเก่า นี่ครับ เคยเดินนะครับเนาะ เขาเคยเดินดี นี่ครับ นำลงตั้งงวดที่ออก 867 นี่ครับ สถิติ 13 งวด งวดที่ 14 นำลง นี่ครับ เขาก็เดินมาสี่งวดซ้อนนะครับเนาะ แล้วก็มาหลุดงวด 962 นะครับ หลุดงวด 962 แล้วก็พักงานเอาไว้เลยนะครับ พักงานเอาไว้ เขาสุดหน้ากระดาษนะครับเนาะ ผมก็ได้เขียนใส่กระดาษแผ่นใหม่นะครับ มาพักงานเขาไว้เบิ่ง เขาเดินต่อบ่นะครับ งวดนี้เขาเดินต่อนะครับ งวดที่ออก 044 เขาเดินต่อ แล้วก็งวดล่าสุดที่ออก 221 นะครับเนาะ เขาก็ยังเดินอยู่นะครับ เขาก็ยังเดินต่ออยู่ เลขหลักสิบบนก็คือเลข 2 นะครับเนาะ งวดล่าสุดเลข 2 นี่ครับ เขาก็ยังมีเลข 2 อยู่ นี่ครับ เขาเดินต่อจากที่หลุดครับเนาะ สูตรนี้ก็ถือว่าเป็นสูตรเดินดีอีกสูตรหนึ่งนะครับ เขาเดินต่อ ถือว่าเดินต่อมาแล้วสองงวด นี่ครับ เขาเดินไว้ตรงนี้เป็นงวดที่ 18 เขาหลุดงวดที่ 18 นะครับ ถ้าเดินต่อฝั่งนี้ก็คือเป็นงวดที่ 19 นะครับ งวดที่ 19 นะครับ แล้วก็ 20 ครับ เท่ากับว่า 20 งวดหลุดแค่ครั้งเดียวนะครับเนาะ นะครับ 20 งวดหลุดแค่ครั้งเดียว กลับมาลงต่อนะครับเนาะ กลับมาเดินต่อ กลับมาเดินต่อนะครับ งวดนี้จะเดินต่ออีกหรือไม่ หลักสิบ นี่ครับ จะเดินต่อไหม วิธีคำนวณง่ายๆ เนาะครับ เฮาสิใส่หลักหมื่นของรางวัลที่ 1 บวก 6 คงที่ ครับ หลักหมื่นของรางวัลที่ 1 บวก 6 คงที่ หลักหมื่นของรางวัลที่ 1 ก็คือเลข 8 ครับ 8 8 บวก 6 บวก 6 คงที่ คือกันกับงวดนี้เลย ที่ได้คือกันนะครับเนาะ 8 บวก 6 เป็น 14 ได้ 4 ได้ 4 เป็นตัวแรก แล้วก็นับเรียงไปเลยครับ บ่มีค่า x สูตรนี้ 4 5 6 7 8 9 นะครับ ก็จะได้แบบนี้นะได้แบบนี้เลย 4 5 6 7 8 9 เป็นสูตร 6 ตัวนะครับ ถ้าเดินต่อสิเป็นงวดที่ 21ครับถ้าเดินต่อจะเป็นงวดที่ 21หามาเบิ่งสูตรใหม่นะครับ สูตรใหม่ สูตรนี้เดินมา15งวดนะครับเดินสถิติ15งวด เป็นสูตร6ตัวครับเดิน15งวด มาเบิ่งว่าเขาเดินอย่างไรนะครับนะ งวดแรกเลข9นะครับ งวดที่ต่อมาอีกเลข1นะครับหลัก10ต่อมาเลข9นะครับ ต่อมาอีกก็เลข9นะครับ งวดต่อมาอีกเลข0นะครับ ต่อมาอีกก็เลข0นะครับคำนวณไว้ เลข3เลข4นะครับตามงวด เลข6เลข0นะครับ เลข6เลข6ก็ เลข6เลข4เลข2งวดล่าสุด เลข2ครับ ตามนี้เลยนะครับ ครับก็เดินดีนะครับ สถิติ ตามนี้เลย สถิติ15งวด ถ้าเดินต่อสิเป็นงวดที่16ครับเนาะ นี่ครับงวดที่16ถ้าเดินต่อ เขาลงวิธีคำนวณเลยนะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมท่าเดี๋ยวท่าที่หลังนะครับเดี๋ยวท่าที่หลัง เอาเบิ่งวิธีคำนวณกันเลย วิธีคำนวณสำหรับสูตรนี้เฮาสิใส่ หลักร้อยเลขหมุนครั้งที่1บวกหลักร้อยเลขหมุนครั้งที่4บวก9คงที่แล้วก็ตัวที่4มีค่า x ที่2นะครับ ตามนี้เลย วิธี คำนวณบอกไปแล้ว หลักร้อยเลขหมุนครั้งที่1และหลักร้อยเลขหมุนครั้งที่4หลักร้อยเลขหมุนครั้งที่1ก็คือเลข0นะครับหลักร้อยเลขหมุนครั้งที่4ก็คือเลข5 0บวก5 0บวก5เดี๋ยวก็บวก9คงที่นะครับ5บวก9เป็น14จะได้4 4 5 6แล้วก็7นะครับตัวที่4นี่บวก2 7บวก2 7บวก2เป็น9 7บวก2เป็น9ได้9 9แล้วก็0นะครับ ก็จะได้4 5 6 7 9 0นะครับ ตามนี้เลยนะครับเนาะ ตามนี้เลย ตอนนี้ผมก็ได้ทาสีเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะนี่ครับ ทาสีเพื่อความสวยงามนะครับเนาะนี่ครับจะได้เห็นชัดเจนว่า ตรงตำแหน่งที่เขาเดินนี่ครับตามนี้เลยหลักสิบบนนะครับเนาะสูตรใหม่ เพิ่งจะนำลงเป็นครั้งแรกนะครับเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่ง ทุกๆสูตร นี่ครับสามสูตรเนาะสามสูตรครับ ว่าเมื่อนี้เขาชนกันตัวใดแน่นะครับเนาะทางด้านหลักสิบ จะเดินต่อหรือไม่นะครับเนาะตัวที่ชน หรือว่าจะเดินตัวที่ไม่ชนครับเนาะเราก็ไม่รู้นะครับ เลข1มีสูตรเดียวเลข3มีสูตรเดียวเลข4ครับเลข4มี1สูตร2สูตร3สูตรแล้วก็ตัวต่อไปเลข5มี1สูตร2สูตร3สูตรเลข6มี1สูตร2สูตร3สูตร7กับ9ชน2สูตรนะครับ7กับ9ชน2สูตรครับเนาะ จะเอาอีกไหมนี่ตัวที่ชน2สูตร7กับ9 FC 7กับ9จะมาอีกไหมครับเนาะ เอาประมาณนี้ FC ครับ หรือว่าเราจะเอาเฉพาะที่ ชน3สูตรเท่านั้นนะครับ ตัวที่ชน3สูตร โอเค เดี๋ยวเราเอา ตัวเพิ่มน้ำเนี่ยครับเนาะเพราะว่าผมเบิ่งอยู่นี่ ชนเลขดับนำอยู่เดี๋ยวผมจะลงเลขดับให้ ชมในคลิปต่อจากคลิปนี้เลยครับเนาะ เอาสิ เอาตัวที่ชน2สูตรมาเดี๋ยวเราค่อยตัดดับออกอีกเท่านึงครับเนาะ FC ครับ ครับเดี๋ยวเราค่อยตัดดับอีกเท่านึง เพราะว่าเขาหน่อยตัวมันเสี่ยงครับเนาะครับเราก็มาเอาเพิ่มน้ำแหน่จากหน่อยครับ ตัวที่ชน2สูตรอีกก็คือ7ครับ แล้วก็8มีสูตรเดียว9มี2สูตร ครับมันเสี่ยงเกินครับเนาะเราก็เอามาก่อนเดี๋ยวก็ ตัดดับ ทีหลังครับเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วก็จะได้5ตัว ผมมองแล้ว ตัวที่ติดเลขดับก็มีตัวที่ชนออกมาครับเนาะ แต่ จะดับอยู่หรือไม่อยู่ แต่ เราก็เอาไว้ก่อนครับเนาะ4 5 6 7 9 4 5 6 7 และ 9 ครับ FC หลักสิบบนครับเนาะ หลักสิบบน ขอให้เดินต่อครับเนาะ ถ้าผู้ใดบ่ชอบก็ผ่านเบิ่งเพื่อความบันเทิงเป็นแค่แนวทางครับเนาะ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับเนาะ หลักสิบก็จะได้อยู่ห้าตัวครับเนาะ เราจะได้ห้าตัว เดี๋ยวเราก็มาเบิ่งเลขลับอีกคลิปที่สองครับเนาะ FC ครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าผู้ใดชอบก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับเนาะ ให้พ่อน้อยจะได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆ หาสูตรดีๆ ให้ FC ได้รับชม ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางครับเนาะ การคำนวณไปตามสูตร อดีตเดินดี อนาคตจะเดินต่อหรือไม่ อันนี้เฮาก็บ่รู้ว่าจะเดินต่อหรือไม่ครับเนาะ เป็นแค่แนวทางเท่านั้น สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ